ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เมือง North Haven ซึ่งเขาก็จะมากับ expansion pack ที่ชื่อว่า Businesses and Hobby ซึ่งภาคเสริมภาคนี้เนี่ยก็จะสานฝันให้ซิมของเราได้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ธุรกิจกันเลยทีเดียว ซึ่งในแต่ละธุรกิจเนี่ยก็แล้วแต่จินตนาการของเราจะนำพากันไปเลยนะว่าเราจะทำธุรกิจอะไรกันบ้าง แต่วันนี้เราจะมาสร้างโฮมคาเฟ่ที่เป็นบ้านแล้วก็เป็นคาเฟ่เล็กๆในพื้นที่ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ กัน แล้วแน่นอนค่ะว่าคลิปนี้นะคะเราจะใช้ไอเทมจากภาคหลักแล้วก็ Businesses and Hobby เท่านั้นเลย ก่อนอื่นนะคะเราจะมาเริ่มทำในส่วนที่เขาเป็น เอ่อ เป็นคาเฟ่กันก่อนละกัน เราอยากจะมีส่วนของเคาน์เตอร์ตรงนี้ประมาณนี้ก่อน แล้วเราก็จะมีพื้นที่สำหรับนั่งทานอาหารกันนะคะ เออ เป็นเหมือนส่วนพื้นที่สำหรับลูกค้าประมาณนี้ มีห้องน้ำให้กับผู้ที่มาใช้บริการสักเล็กน้อยประมาณนี้เลย แบ่งพื้นที่ให้เป็นห้องน้ำสักประมาณสองช่องแบบนี้ค่ะ แล้วก็อยากให้มีพื้นที่หลังร้านสักประมาณหนึ่งในส่วนของตัวบ้านเนี่ยเราจะขอวาดโครงเอาไว้คร่าวๆก่อนแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงๆนะก็ยังนึกไม่ค่อยออกสำหรับโครงบ้านในวันนี้ ในส่วนของคาเฟ่นะคะ เราอยากจะให้เขามีพื้นที่ เอ่อ สำหรับชั้นสอง อ่ะ เป็นเหมือนกับพื้นที่ outdoor นะคะ เป็นพื้นที่นั่งทานอาหาร outdoor ชั้นสองประมาณนี้ก็จะใส่บันไดเอาไว้ก่อนเลย ส่วนของชั้นสองเนี่ยเราก็จะมาตีรั้วกันไว้แบบนี้เอาไว้ก่อน เป็นการกันตกนะคะ กันลูกค้าตกลงมาจากดาดฟ้า เออ หลังจากนั้นมาใส่หลังคากันก่อนดีกว่า ใส่หลังคาให้กับร้านของเรา ในส่วนของฝั่งที่เป็นบ้านของเราเนี่ย เราอยากจะทำให้เขาเป็นบ้านสองชั้นนะคะ ก็จะใส่หลังคาให้บ้านของเราเอาไว้ก่อนเลย เราจะได้เห็นภาพโดยรวมนะคะว่า เออ มันจะออกเป็นหน้าตายังไง ตัวร้านเนี่ยเราอยากได้สีที่เขาจะแบบสีค่อนข้างเป็นสีพื้นๆนะคะ สีมินิมอล แบบสีเบจธรรมดาอะไรประมาณนี้ เราก็จะตีเอาไว้แบบนี้ ยืดหลังคาออกมาก่อนค่ะ อ่ะ ยืดออกมาประมาณนี้ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ในส่วนอีกฝั่งหนึ่งของร้านเนี่ยเราอยากใช้เป็นเหมือนกับเป็นอิฐ อ่ะ สีอ่อนๆประมาณนี้เลย ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราอยากให้เขาเหมือนกับมีช่อง มีการเจาะช่องหน้าต่าง กำแพง whatever ใดๆก็แล้วแต่เหมือนกับช่องเอาไว้สั่งอาหารหรือว่ามีบาร์เอาไว้นั่งตรงเนี้ยทุกคนพอจะนึกภาพออกไหม แล้วเราก็จะมาใช้เจ้าตัวนี้นะคะ อ่ะ วางเขาเรียงไว้แบบนี้ก่อนเลย ให้มันดูเป็นเหมือนกำแพงแบ่งกั้นพื้นที่ต่างๆใดๆเอ่ย สามารถมองเห็นเข้าไปในร้านได้ แต่ก็แบบไม่สามารถเดินเข้าไปได้ ทุกคนพอจะนึกออกไหมคะ อ่ะก็จะประมาณนี้เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการติดประตูค่ะ นี่ติดประตูเอาไว้ตรงนี้ ใส่หน้าต่างตรงนี้ให้เขาสักหนึ่งอันจะดีกว่านะคะเนี่ย อ่ะ เป็นสีอ่อนๆแบบนี้ ในฝั่งนี้เนี่ยเราก็จะใส่หน้าต่างที่ เปิดโล่ง เปิดกว้าง เต็มพื้นที่แบบนี้กันไปเลย สำหรับบ้านฝั่งที่เป็นที่อยู่อาศัยของเราเนี่ย เราคิดว่าเราจะทาสีเขาเอาไว้ก่อนเลย เราแบบขัดใจกับการที่ต้องมาเห็นพื้นที่โล่งๆอะไรแบบเนี้ยทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาจัดการพื้นที่ตรงนี้กันค่ะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราอยากทำให้เหมือนกับเป็น เป็น island นะคะ เป็นเหมือนกับบาร์เคาน์เตอร์บาร์พื้นที่นั่งอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะวางตัวเคาน์เตอร์ไปก่อนเลย หลังจากนั้นเราก็จะมาเอาเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ เอามาเรียงกันไว้แบบนี้ แล้วเราก็จะใช้ shelf จาก base game ค่ะ ตัวนี้เลย มาขยายหนึ่งครั้งนะคะ เราก็ทำการยกๆขึ้นมา ให้เขาอยู่ระดับเดียวกับตัว อ่า ตัว top ของเคาน์เตอร์ตรง ตรงนี้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการย่อเคาน์เตอร์ค่ะ ย่อให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะคะ แล้วก็ซ่อนเอาไว้แบบนี้ เท่านี้ตรงนี้เราก็จะได้เป็นเหมือนกับเคาน์เตอร์ที่สามารถนั่งข้างนอก แต่ว่ามองเห็นพื้นที่ในร้านแบบนี้เลย เออ ก็จะเป็นโซนแบบ กึ่งจะปิดกึ่งจะเปิด เออ กึ่งจะอยู่ข้างนอกก็ได้ หรือ จะอยู่ข้างในก็ไม่เชิง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราอยากให้เขาเป็นเหมือนกับเคาน์เตอร์ เป็นแคชเชียร์ เป็นแบบ เออ พื้นที่สั่งอาหารอะไรประมาณนี้ ก็จะใช้เป็น ปูน เป็นหิน อ่ะ เป็นหินแบบนี้เลย เออ เป็นหินชิ้นใหญ่ๆหน่อย ในฝั่งนี้นะคะ เราก็อยากจะใช้ไม้ตัวใหม่แบบนี้ที่แบบ มีความเนี้ยบ มีความสวยเรียงกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้กันไปเลย ส่วนพื้นที่ที่เหลือเนี่ย เราก็จะใช้เหมือนกับกำแพงสีพื้นๆแบบนี้ค่ะ ตีเขาเอาไว้แบบนี้ก่อนเลย ส่วนพื้นในฝั่งคาเฟ่ของเราเนี่ย เราคิดว่าเราจะใช้ไม้ตัวนี้เลยทุกคนนี่เป็นพื้นไม้แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาติดประตู อ่ะ ประตูเนี่ย ตัวนี้เขาจะเป็นประตูกระจกทุกคน เราอยากให้ดูอะไรสักนิดนึง ทุกคนเห็นนี่ประตูอันนี้ไหม อันนี้จะเป็นกระจกใสๆแบบนี้นะ แล้วเขาจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือนี่เป็นกระจกแบบขุ่นๆแบบนี้อะ มองเข้าไปข้างในไม่ค่อยจะเห็นอะไร เพราะฉะนั้นในฝั่งที่เป็นเหมือนกับ เป็นฝั่งหลังร้านตรงนี้นะคะ เราจะใช้เป็น ประตูขุ่นๆแบบนี้เอาไว้เลย ส่วนตรงห้องน้ำเนี่ยเราคิดว่าเราจะใช้เป็นประตูกระจกใสแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปส่วนอื่นส่วนใดเนี่ย เราได้ทำการเปลี่ยนสีพื้นสักเล็กน้อยนะคะ ก็จะเป็นสีพื้นขาวๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราจะมาทำโซนที่เป็นโซน อ่า โซนสั่งอาหาร โซนเคาน์เตอร์ ก็แน่นอนค่ะ จะต้องมีเคาน์เตอร์ตัวนี้เลย แล้วก็จะใส่ชั้นอันนี้นะคะเป็นชั้นวางขนมลงไป ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยชั้นอันเนี้ยนะคะ คืออ่ะโชว์ให้ดูก่อน ตัวเนี้ยเราได้มาจากการ pre-order นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ pre-order เราไม่มีเจ้าชั้นตัวนี้เนี่ย ก็สามารถใช้เป็นชั้นตัวนี้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะมีช่องว่างๆโหว่ๆตรงเนี้ย เราจะใช้เป็น shelf ตัวนี้นะคะ ในการปิดพื้นที่เขาเอาไว้แบบนี้ค่ะ แล้วในส่วนข้างหลังนี้นะคะ เราจะทำการเรียงเจ้าเคาน์เตอร์ตัวนี้ลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะทำการติดป้ายเมนูลงไปเลยอ่ะติดสองอันแบบนี้เลย วาง shelf อันใหม่สวยๆแบบนี้ลงไปเลยค่ะ นี่ตีเอาไว้ข้างบนประมาณนี้ ตรงเคาน์เตอร์ตัวนี้เนี่ยเราอยากวางรูปภาพน่ารักน่ารักนี้เหมาะกับร้านอาหารอยู่เหมือนกันนะ วางโหลขนมเค้กไปสักหนึ่ง ขนมปังพร้อมเสิร์ฟอีกสักหนึ่งชิ้นตรงนี้ อ่ะสองชิ้นไปเลย เราจะทำการเรียงกล่องนมอย่างนี้ค่ะ ให้สมกับเป็นร้านกาแฟร้านคาเฟ่ได้ๆเอ่ยอ่ะ เป็นวัตถุดิบในการใช้ทำอาหารสำหรับร้านนี้นะคะ ใส่ที่วางแก้วลงไปสักหนึ่ง วางโทรศัพท์อีกสักหนึ่งอันเพื่อไว้รับออเดอร์นะคะ วางสูตรอาหารเอาไว้ตรงนี้อีกสักหน่อย กันพนักงานลืมสูตรนะคะ แล้วก็ใส่ที่ทำใส่ใหม่เอาไว้ตรงนี้อีกสักหนึ่งอัน ตกแต่งชั้นด้านบนของเราด้วยเซรามิกน่ารักน่ารักแบบนี้ วางเรียงกันไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เติมลูกกวาดน่ารักน่ารักวางโชว์เอาไว้ตรง shelf ประมาณนี้ เท่านี้ในส่วนเคาน์เตอร์ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นพื้นที่นั่งทานกาแฟทานอาหารสำหรับลูกค้าของร้านเราค่ะ เราก็จะใส่เป็นเก้าอี้ประมาณนี้ลงไปก่อน แล้วก็จะใส่โต๊ะกลางตัวนี้ลงไปเลย ตรงพื้นที่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เราจะใช้เจ้ากระถางต้นไม้ตัวนี้ทุกคนเราเราชอบมากๆเลยอะเอามากั้นพื้นที่เขาไว้สักหน่อย ใส่พรมใต้โต๊ะลงไปเพื่อความแบบความมุ้งมิ้งนะทุกคน เออให้มันดูน่ารักขึ้นมาอีกสักนิดนึง ใส่กระถางต้นไม้ให้เขาดูไม่แห้งเหี่ยวจนเกินไป อ่าเราลืมไปทุกคนเราลืมว่าผนังตรงเนี้ยมันยังดูโล่งๆอยู่ เราก็จะทำการติดรูปนี่เจ้าแรคคูนตัวนี้ลงไปเลย ในส่วนกำแพงตรงนี้นะคะ เราก็ไปนำเจ้าน่าจะเป็นงานเซรามิกอะไรสักอย่าง อันนี้เป็นของจากดีบักนะคะ เราเอาเขามาค่อยๆเรียงทีละชิ้น เป็นเหมือนกรอบเฟรมอะไรสักอย่างแบบนี้ แล้วก็ใส่ต้นไม้แบบนี้ลงไปเลย เราก็จะได้กำแพงแบบนี้แล้วทุกคน เข้ามาดูในห้องน้ำของเรากันบ้างนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเราก็จะแบ่งเอาไว้จิ๋วๆสักประมาณสองห้องแบบนี้เลยค่ะ ปูพื้นหินแบบนี้ตรงนี้ลงไป ในส่วนที่เป็นตัวห้องน้ำเนี่ยเราจะใช้กระเบื้องขาวๆแบบนี้ปูลงไปเลย กำแพงก็จะเป็นตารางอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนพื้นที่ข้างนอกเนี่ยเราก็จะปูวอลเปเปอร์สีฟ้าๆแบบนี้ลงไปเลย ในส่วนของอ่างล้างมือนะคะ เราก็จะใช้เจ้าตัวใหม่แบบนี้ที่เขามาพร้อมกับภาคนี้วางลงไปเลยอ่ะใส่เอาไว้สักสองอันนะคะ กระจกก็ใช้เจ้าตัวนี้เลย โค้งๆแบบนี้สีเดียวกันวางลงไปสองอันแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ที่จริงเราอยากใช้เจ้าตัวนี้มากๆเลย แต่ว่าพื้นที่เขาไม่พอนะคะ เราก็เลยคิดว่าจะใส่อันนี้ค่ะ เป็นชักโครกธรรมดาสีขาวๆแบบนี้ไปเลย ปูพรมใส่รุ้งแบบนี้ลงไปด้วยนะคะ มันน่ารักดีอะทุกคน ไหนๆก็เป็นแบบคาเฟ่แบบสุดแสนจะมุ้งมิ้ง แล้วก็ใส่เอาไว้แบบนี้เลย มาต่อกันในส่วนที่เป็นหลังร้านกันบ้างนะคะ ส่วนนี้เนี่ยเราอยากทำให้เขาเป็นเหมือนกับเป็นห้องครัว เป็นส่วนที่เตรียมอาหารอะไรประมาณนี้ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะใส่เครื่องทำคัพเค้กเอาไว้ เผื่อว่าเราจะทำเอาออกไปขายที่หน้าร้านของเรา ก็จะใส่เอาไว้ตรงนี้เป็นสีฟ้าๆแบบนี้เลย แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ เราคิดว่าจะทำเป็นเหมือนกับเคาน์เตอร์สำหรับการเตรียมอาหารต่างๆ เริ่มจากใส่ตู้เย็นก่อนเลย ตามด้วยเคาน์เตอร์วางลงไปอะเรียงเขาไปเลย ใส่ไมโครเวฟสีฟ้าเอาไว้สักหนึ่งอัน ใส่เครื่องชงกาแฟอีกสักหนึ่งนะคะ เพื่อเติมพลังให้กับพนักงานของร้านนี้ แล้วก็ใส่ upper cabinet นะคะ เพราะว่าเออมันเป็นแบบเป็นร้านเนี่ยหลังร้านอาจจะต้องการพื้นที่ในการเก็บของใดๆเอ่ย แล้วร้านคาเฟ่ของเราจะลืมการใส่กล่องนม แล้วก็ supply เป็นขนมปังแบบนี้ไปได้ยังไงคะ ก็อย่าลืมใส่ของตกแต่งกันลงไป ตามด้วยอย่าลืมนี่วางสูตรเมนูอาหารเอาไว้อีกสักหนึ่ง มีบอร์ดสมมุติว่าเป็นตารางของพนักงานสำหรับร้านนี้นะคะ เพื่อเป็นการเข้ากะเปลี่ยนกะใดๆก็ตาม ใส่ผ้ากันเปื้อนไปอีกสักหนึ่งอัน ก็จะเป็นอันเสร็จแล้วสำหรับหลังร้านของเราตรงนี้นะคะสำหรับในส่วนที่เป็นร้านค้าแล้วก็เป็นส่วน residential ของเรานะคะ เราก็จะมาแบ่งกั้นพื้นที่ด้วยตัว partition ตัวนี้เลยทำการเรียง partition ตรงนี้ไปก่อน ในฝั่งนี้ก็ด้วยนะคะ เราก็จะนำมาเรียงกันไว้แบบนี้เลย ตีให้เหมือนกับเขาเป็นรั้วประมาณนี้เลยค่ะ เพื่อเป็นการแบ่งพื้นที่อย่างชัดเจนนะคะ เราก็จะเพิ่มความทึบของกำแพงด้วยเจ้ากระถางต้นไม้ตัวนี้เลย ตรงนี้เราอยากทำให้เขาเป็นเหมือนกับเป็นพื้นที่นั่ง outdoor อีกสักประมาณสองโต๊ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะวางโต๊ะเอาไว้ก่อนหนึ่งตัว แล้วก็ทำการเรียงเก้าอี้ลงไป ทีนี้เราอยากจะเพิ่มกิมมิคสำหรับพื้นที่ตรงนี้สักนิดนึง เราอยากใส่ให้เขาเป็นเหมือนกับเป็นโซฟา เราก็จะมาหยิบเก้าอี้ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ทำการย่อลงให้เล็กที่สุดแบบนี้เลย ทำกับอีกตัวหนึ่งด้วยพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการหยิบเครื่องมือสร้างห้องใต้ดินนะคะอ่ะมาทำการตีเขาเอาไว้แบบนี้ หลังจากนั้นค่ะทำการลงมาที่ชั้นใต้ดินนะคะ แล้วก็เราจะเลือกเป็นโซฟาตัวนี้ค่ะ วางเอาไว้แล้วก็ค่อยๆยกเขาขึ้นมานะคะ ยกจนเหมือนกับสุดตัวกำแพงด้านเนี่ยด้านบนสุดแบบนี้ค่ะ ให้เขาอยู่ประมาณนี้ พอเราขยับให้ได้ position ที่เราพอใจเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเขายังแสงแปลกๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราจะลงมาที่ด้านล่างค่ะ แล้วก็ทำการใส่ไฟเอาไว้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการลบกำแพงลบห้องนี้ออกไปเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบน เราก็จะได้โซฟาแบบนี้แล้วที่เป็นโซฟาหลอกๆนะทุกคน เวลาน้องซิมเขามานั่งเนี่ยเขาก็จะสามารถนั่งได้ มันก็จะเหมือนกับนั่งอยู่บนโซฟาไม่ได้นั่งอยู่บนเก้าอี้ เราจะขอใส่ร่มเอาไว้สักหนึ่งอันอะประมาณนี้ ก็จะได้เป็นพื้นที่ outdoor ประมาณนี้เลยทุกคนอะ ทำแบบเดียวกันกับโต๊ะอีกตัว แล้วก็ตกแต่งด้วยกระถางต้นไม้ แล้วก็ปูพรมแบบเดียวกันกับในร้าน เท่านี้ส่วน outdoor ข้างนอกตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราอยากจะปูพื้นนอกร้านให้กับร้านร้านนี้สักหน่อย เราก็จะใช้เจ้าอิฐตัวนี้เลยนะคะ มาปูเขาไว้ยาวๆ ให้เป็นรอบๆพื้นที่ประมาณนี้เลย ในฝั่งหน้าร้านตรงนี้เนี่ยเราอยากจะใส่ เป็นเหมือนกับที่จอดจักรยานแบบนี้เอาไว้อะสำหรับลูกค้าเนี่ยที่อาจจะปั่นจักรยานมาที่ร้านเรา เออ เราก็เอาวางเอาไว้ตรงนี้เลย ส่วนฝั่งนี้เนี่ยเราก็จะใส่เป็นเหมือนกับเป็นที่ขายตั๋วนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ร้านเรา แล้วก็มีป้ายจะเปิดทำการแล้วนะจ๊ะ อีกสักหนึ่งอยู่ตรงนี้ ข้างๆกันแบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ไปทำการใส่โต๊ะมาที่ดาดฟ้าชั้นบนของร้านของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ไปทำการเรียงหิน เพื่อให้เป็นทางเดินนะคะสำหรับข้างบนตรงนี้ แล้วก็ทำการตกแต่งพื้นที่ภายนอกมา ก็จะมีการใส่ต้นไม้นะคะ แล้วก็ใส่ไฟใส่ของตกแต่งต่างๆ ในส่วนของร้านค้าของเราเนี่ยก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปตะลุยกันต่อในส่วนที่เป็นพื้นที่อยู่อาศัยของเราค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราอยากจะจัดการกับตัวโครงบ้านตรงนี้ก่อนนะคะ เราอยากจะทำการเปลี่ยนหลังคาสักนิดหนึ่ง ในส่วนของตัวบ้านตรงเนี้ยเราไปนั่งคิดนอนคิดมาแล้ว เราอยากทำให้เขาเป็นเหมือนกับ ใช้หลังคามาทำอีกแล้วคน อยากใช้หลังคาเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งให้บ้านหลังนี้อะก็จะเอาหลังคาตัวนี้นะคะมา ยกเขาประมาณนี้ ย่อเขาสักหนึ่งชิ้นให้เหลือประมาณนี้เลย ด้านบนเนี่ยเราก็จะใช้หลังคาเฉียงๆแบบนี้ละกันอะ ลองดู <laughs> เริ่มไม่ค่อยชัวร์กับหลังคาสักเท่าไหร่เลย แต่ทำไมเอ่ย ทุกคลิปก็คือ ชอบทำอะไรยากๆ ชอบทำหลังคายากๆ แล้วก็ Copy มาอีกหนึ่งชิ้น วางไว้ตรงนี้ Copy มาอีกหนึ่งชิ้น วางไว้ข้างๆกัน แล้วก็ทำการย่อให้เหลือแค่หนึ่งชิ้นหนึ่งช่องประมาณนี้เลย ทำการยืดตรงนี้ออกมานะคะ เริ่มเริ่มพอจะนึกกันออกแล้วใช่ไหมว่า จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณไหน อ่ะ แล้วก็อันบนเนี่ยก็น่าจะ Copy เอาไว้แบบนี้ ก็ Copy มาอีกหนึ่งชิ้นแบบนี้เลย แล้วก็ทำการยืดเขาให้เต็มพื้นที่แบบนี้ ข้างล่างเนี่ยเราก็จะ Copy เอามาวางไว้ข้างล่างพักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะทำการอ่ะใส่ตรงนี้เข้าไป แล้วก็ยืดลูกศรอันเล็กแบบนี้ออกมา จับเขาขึ้นมาซ่อนเอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการยืดออกมาให้สุดเลย เราก็จะได้หลังคาประมาณนี้ละ ทาสีให้เหมือนกันนะคะกับตัวบ้าน ส่วนถ้าเกิดใครใครงงนะว่า อ้าว แล้วตรงเนี้ยล่ะ ไหนๆเรามีกระจกแล้วใช่ไหม แล้วแบบมันจะทึบอย่างนี้ได้ยังไง เราก็จะมาทำการใช้ spandrel ค่ะ ใช้เป็นตัวสีแบบนี้ละกัน เจาะเขาเอาไว้แบบนี้ เท่านี้เราก็จะได้บ้านของเราที่เป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วก็คือใช้แสงจากหลังคาให้หมดเลยนะคะ ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนสีบ้านสักนิดหนึ่งตัวบ้านเนี่ยเราคิดว่าเราอยากใช้เป็นอิฐ เราจะใช้อิฐตัวนี้ค่ะ มาทาเขาไว้ทั้งหลังแบบนี้เลย ประตูเนี่ยเราอยากใช้ของ base game อันนี้ แล้วหน้าต่างเนี่ยก็จะใช้เป็นเจ้าตัว เจ้าตัวนี้ดีกว่านะคะ รั้วบ้านเนี่ยเราจะใช้เป็น half wall นะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวเป็น private ให้กับบ้านหลังนี้ เพราะว่าเขาอยู่ติดกับตัวร้านค้าด้วยใช่ไหม ไม่งั้นมันจะดูไม่ private นะคะ เราก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นตัวกำแพงสูงๆแบบนี้ แล้วก็ติดประตูลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้เสาตัวนี้ค่ะ มาแบ่งกั้นพื้นที่เขาสักนิดนึง ย่อเขาลงมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ Copy มาไว้อีกฝั่งหนึ่ง พอได้หน้าตาแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะทำการทุบกำแพงตรงนี้ออก และเราก็จะใช้เจ้า partition ไม้ตัวนี้นะคะ มาวางเอาไว้แบบนี้ ส่วนกำแพงฝั่งนี้เนี่ย เราจะทาสีเขาแทนค่ะ เราก็จะใช้เป็นอิฐแบบสีเข้มๆสักนิดนึง เท่านี้เราก็จะได้รั้วบ้านแบบใหม่กันแล้ว อ่า เป็นยังไงบ้าง มันก็จะดูมีความแบบ private ขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ได้ทึบขนาดนั้นนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเข้ามาในตัวบ้านแล้วใช่ไหม เราอยากจะแบ่งพื้นที่สักนิดนึง โดยการแบ่งกั้นประมาณนี้ ตรงนี้เป็นส่วนที่จะทำเป็นบันไดขึ้นไปชั้นสองนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำ บันไดเราจะเอามาดัดข้างนอกก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่จริงๆ เราอยากได้การดัดบันไดประมาณนี้ แล้วก็ทำการจับเขาเข้ามาไว้ข้างในแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะมาแบ่งพื้นที่กันอีกสักเล็กน้อย ก็จะใช้เป็นตัว half wall นะคะ ตีเขามาประมาณนี้ แล้วก็ทำการลบเพดาน <laughs> ลบพื้นตรงนี้ออกนะคะ เราก็จะได้เป็น อ่า บ้าน double volume แบบนี้แล้ว พื้นเนี่ยเราอยากจะใช้เป็นสีดำๆประมาณนี้ไปเลย เพราะว่าไหนๆมันก็จะเป็นสไตล์ที่แบบดุดันไม่เกรงใจใครแล้ว เราก็เออให้เขาดูดุดุดันดันกันไปทั้งบ้านแบบนี้เลย พื้นที่กำแพงเนี่ยเราคิดว่าเราจะใช้สีที่มันค่อนข้างจะล้อเลียนกับข้างนอกนะคะ ก็จะใช้สีประมาณนี้เลย ที่ชั้นสองตรงนี้ก็ด้วยนะคะ ส่วนผนังตรงนี้เนี่ยเราก็จะทาเป็นสีดำแบบนี้ไปเลย ส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นสีไม้ๆแบบนี้ละกัน ส่วนพื้นที่ชั้นสองเนี่ยเราคิดว่าเราจะใช้เป็นพรมนะคะ ก็จะใช้เป็นพรม อ่า สีดำน่าจะดีกว่าอะ ปูสีดำไปแบบนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราอยากให้เขาเป็นเหมือนกับพื้นที่ครัวค่ะ เราก็จะใช้ อ่า สีวอลเปเปอร์ที่เขาต่างกันออกมาสักนิดนึง แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีบันไดให้มันมีความเข้มๆแบบนี้ด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ hallway กันดีกว่านะคะ hallway เนี่ยเราคิดว่าเราอยากจะตีกำแพงเอาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะทำการติดเจ้าตัว archway ตัวนี้นะคะ ติดลงไปเลย ตรงนี้เนี่ยเราจะวางกรอบรูปอันนี้เอาไว้ วางชั้นรองเท้าเอาไปด้วย ตรงนี้เลย ส่วนที่กำแพงเนี่ยเราจะทำการติดเจ้าตัวนี้เป็นโครงจักรยานนะคะ ซึ่งก็เหมือนกับการแบบเราอาจจะทำการคราฟจักรยานอะไรแบบนี้ เออ ให้มันดูเป็นจักรยานที่ขึ้นสนิมมีความวินเทจสักเล็กน้อยอะในฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยเราจะใช้เป็นอาโต๊ะตัวนี้ค่ะ ใส่ coat rack ลงไปสักหนึ่งอัน ใส่กระจกตัวยาวๆแบบนี้เข้าไปด้วย วางกระถางต้นไม้ลงไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะ เราจะทำเป็นพื้นที่นั่งดูทีวีนั่งเล่นกันอะไรประมาณนี้ เราก็จะทำการใส่เตาผิงลงไปก่อนเลย ถัดมานะคะ เราจะใช้เป็นเจ้าเชลฟ์ตัวนี้ค่ะ เราจะใช้เชลฟ์ตัวนี้มาเรียงกันเอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ย่อหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ทำการเรียงให้เป็นแนวยาวแบบนี้เลย แล้วเราก็จะทำการใส่ต้นไม้ค่ะ ใช้ต้นไม้ตัวดีตัวเดิมตัวนี้วางลงไปเลย และเราก็จะใช้เจ้า partition ตัวนี้อีกเหมือนกันของดีมากๆทุกคนอะยกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ส่วนด้านบนที่ยังโล่งๆอยู่เนี่ย เราจะใช้เป็น upper cabinet นะคะ จะทำการหมุนๆ แล้วก็เอาแปะเรียงไว้อย่างนี้เลย แต่ทีเนี้ยสีเขาค่อนข้างจะค่อนข้างจะกลืนกันจมกันนะคะ กำแพงเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราจะทำการเปลี่ยนสีสักนิดหนึ่ง ทีวีเนี่ยก็จะใช้เป็นเจ้าอันนี้เลย ทำการเรียงเชลฟ์ตัวนี้ลงไป ใส่โซฟาที่มีความเป็นหนังถลอกถลอกแบบนี้ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ armchair ที่เขาเป็นแบบเดียวกัน เป็นเซตเดียวกันแบบนี้ลงไปเลย ปูพรมตรงนี้อีกสักหน่อย เราไปทำการเติมของตกแต่งมาอีกสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขาดู lived in มากขึ้น แล้วก็ไม่โล่งจนเกินไป ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ เราอยากจะวางเป็นโต๊ะทานอาหารเอาไว้ ก็จะใช้เป็นโต๊ะตัวนี้เลย ส่วนเก้าอี้เนี่ย เราก็จะใช้เก้าอี้ที่มันจะมีความเป็นหนังคล้ายๆกับตัวโซฟาที่เราใช้ อ่ะ เราก็จะวางเอาไว้แบบตรงนี้เลย วางกระถางต้นไม้ตัวนี้ไปอีกสักนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราอยากจะทำเป็นห้องครัวนะคะ เป็นส่วนของครัวนั่นเอง เราก็จะใช้เป็นเคาน์เตอร์ตัวนี้เลย แล้วเราก็จะทำการใส่ upper cabinet สีเดียวกันแบบนี้เอาไว้ตรงนี้ ตรงข้างๆกันเนี่ยเราก็จะใช้เป็นเตาตัวนี้เลยค่ะ ตู้เย็นสีดำๆแบบนี้เอาไว้ฝั่งนี้ ใส่ซิงค์ล้างจานเข้าไปอีกสักหนึ่งอ่ะวางไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ทำการเรียง upper cabinet ข้างบนแบบนี้ลงไปเลย ฮูดดูดควันเราจะใช้เป็นตัวนี้ แล้วก็เลือกเป็นสีดำ แต่ก่อนอื่นก่อนใดเราอยากใส่บาร์เข้าไปทุกคน เราก็จะใช้บาร์ที่เขาเข้าเซตกัน เอามาวางเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ island ก็จะได้เป็น island ประมาณนี้นะคะ เราทำการใส่พวกขวดน้ำหวานไว้ที่หลังตู้เย็นแบบนี้ แล้วก็แล้วก็ใส่พวกของตกแต่งที่เคาน์เตอร์เอาไว้ประมาณนี้ เท่านี้ห้องครัวของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องทำการปูวอลเปเปอร์ก่อนเลย วอลเปเปอร์เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ เราจะใช้รั้วตัวนี้นะคะมาทำการแบ่งพื้นที่เขาเอาไว้ แล้วก็ทำการยกพื้นขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งระดับนะคะ พื้นเนี่ยในห้องน้ำก็เราก็จะใช้เป็นพื้นตัวนี้อ่าเป็นพื้นหินหินตรงนี้นะคะ เป็นส่วนเปียกแล้วก็ส่วนพื้นแห้งๆเนี่ยเราคิดว่าจะใช้เป็นพื้นหินแบบนี้ละกัน เราก็จะขอแบ่งพื้นที่อีกสักนิดนึงโดยการตีกำแพงเอาไว้แบบนี้เลย เราจะติดกระจกไปสักหนึ่งบานนะคะ เอาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะใช้ spindle ค่ะในการเจาะพื้นที่เขาเอาไว้ แล้วเราก็จะวางเชลฟ์ตัวนี้ลงไปค่ะ อ่า วางไว้แบบนี้ แล้วเราก็จะใส่อ่างอาบน้ำค่ะ ในส่วนของฝั่งนี้เนี่ยเราก็จะทำการใส่อ่างล้างหน้าลงไป แล้วข้างๆกันเนี่ยเราอยากจะ ใส่เป็นเหมือนกับเคาน์เตอร์เอาไว้สักหนึ่งอัน ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตัวเล็กๆตัวนี้เลย ใส่กระจกตัวนี้เข้าไปอีกสักนิดหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะวางเจ้าชักโครกตัวนี้ลงไปเลย เราไปทำการใส่ของตกแต่งบนเคาน์เตอร์ข้างๆอ่างตรงนี้มา แล้วก็ติดต้นไม้ตรงนี้อีกสักนิดนึงนะคะ แล้วในส่วนตรงอ่างอาบน้ำตรงนี้นะคะ เราก็ไปทำการใส่ของตกแต่งอีกสักเล็กน้อย เติมผ้าคลุมแล้วก็ผ้าขนหนูแบบนี้ลงไป เท่านี้เราก็จะเสร็จในส่วนของห้องน้ำกันแล้วค่ะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่ชั้นสองกันบ้าง เราอยากจะใส่เป็นเหมือนกับส่วนของการแต่งตัวให้กับเขาก่อนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะมาใช้เจ้าราวผ้าตัวนี้นะคะ วางลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะมาเอาเสื้อผ้าพวกนี้ค่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็ทำการย่อตัวชั้นวางเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ ให้เล็กที่สุดเลยเท่าที่จะทำได้ นำ shelf base game ตัวนี้ค่ะ ค่อยๆยกเขาขึ้นมา พอได้ shelf ลอยๆแบบนี้เราก็จะหยิบหลังคามาใส่เอาไว้ที่เดิมค่ะ ส่วนข้างล่างเราจะใช้เป็น shelf ตัวนี้ค่ะ เอามา บดบัง สายตา เออ มาบดบังเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็จะใช้ตู้เสื้อผ้าตัวนี้ค่ะ มาประกอบกันไว้ยกขึ้นสักหน่อย ให้เขาได้ระดับเดียวกับตัว shelf ตรงนี้นะคะ เราก็ เอาวางซ่อนเอาไว้ประมาณแบบนี้เลย ทำการใส่กระจกตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่ง ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำการวางโต๊ะมาวางเอาไว้แบบนี้ เก้าอี้สำหรับนั่งทำงานสักหนึ่งตัว ใส่คอมลงไปนะคะ จะวางเอาไว้แบบนี้ แล้วก็ทำการย่อโต๊ะให้เล็กที่สุดค่ะ ใช้ shelf จาก base game นะคะ มาขยายหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะ ดี ไอ วาย เป็นโต๊ะทำงานให้เรา เอาไม้จากดีบักนะคะ มาทำเป็นขาโต๊ะ เท่านี้เราก็จะได้โต๊ะทำงานประมาณนี้แล้วค่ะ ส่วนข้างๆกันเนี่ยเราอยากใส่ชั้นหนังสือลงไป เราก็จะใช้เป็น ชั้นวางหนังสือจาก base game ตัวนี้เลย พื้นที่โล่งๆตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่ กระถางต้นไม้เอาไว้ตรงนี้เลย เราไปทำการใส่ของตกแต่งบนโต๊ะทำงานมาประมาณหนึ่งนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้เลยค่ะ ตรงส่วนตรงนี้นะคะ เราอยากจะทำเป็นส่วนของหัวนอน ก่อนอื่นเลยก็จะไปใช้เจ้าของที่เราใช้บ่อยมากๆเลยในคลิปนี้ ก็คือเป็นเชลฟ์ตัวนี้ทุกคน มันสามารถเอามา ดี ไอ วาย อะไรได้หลายอย่างมากๆเลย แล้วก็ทำการวางเตียงแบบนี้ลงไปเลย ใส่เก้าอี้ปลายเตียงไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เอาพรมจากเบสเกมที่สุดแสนจะสวยงามแบบนี้ เอามาย่อแล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้ค่ะวางนาฬิกาแล้วก็พวกของตกแต่งบนหัวเตียงอีกเล็กน้อยนะคะ เท่านี้ในส่วนที่นอนของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในส่วนหน้าบ้านนะคะ เราก็ได้ทำเป็นพื้นที่ทำสวนเอาไว้ แล้วก็ใส่กระถางต้นไม้เอาไว้ประมาณนี้เลย ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับพื้นที่แห่งนี้ที่เป็นทั้งบ้านแล้วก็โฮมคาเฟ่ของเรา ถ้าชอบยังไงเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ หรือว่าจะกด subscribe เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราก็ได้เช่นกัน แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา ย